กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมพาทุกท่านมาติวในสี่คู่นี้ครับสตุตการ์ด พบกับไมซ์นะครับกายารีพบกับซาแลนนิตาน่านะครับอาร์เลติกบิลเบาพบกรานาดาและนองส์พบกับอองเช่นะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับผม คู่แรกนะครับเราอยู่ในศึกบุนเดสลีกานะครับผมสตุตการ์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมซ์นะครับผม อัปเดตตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนะครับสตุตการ์ดนะครับอ่าอยู่ใน อ่าช่วงบวยช่วงบวยนะครับอ่ารั้ง อยู่ในช่วงอ่าหนีตกชั้นนะครับอันดับที่สิบหกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมซ์นะครับทีมอันดับแปดมีสิบแปดแต้มครับห่างกันอ่าแต้มห่างกันสิบแต้มนะครับผม ทั้งคู่นะครับสิบนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับอ่าก็คู่ขี้สูสีนะครับก็ดูจะเป็นทางไมซ์นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าไปนัดหนึ่งก็คือชนะสตุตการ์ดไปห้าครั้งนะครับสตุตการ์ดชนะไมซ์ไปแค่สี่ครั้งก็ถือว่าคู่ขี้สูสีสำหรับ คู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับสตุตการ์ดสิบนัดล่าสุดฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับชนะไปได้แค่สองนัดแพ้ห้าเสมอสามนะครับ เกมรับในบ้านของสตุตการ์ดเนี่ย ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็กลางๆนะครับครั้งล่าสุดเจอกับซูริกนะครับชนะซูริกไปในบ้าน หนึ่งศูนย์ นะครับผม เรามาดูทีมเยือนนะครับไมซ์นะครับไมซ์สิบนัดล่าสุดก็ สถิติไม่ค่อยต่างจากสตุตการ์ดเท่าไหร่นะครับชนะไปแค่สองนะครับ จะหนักไปทางเสมอนะครับเสมอห้าแพ้สามนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโลนครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมเยือนของทางไมซ์นะครับผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวกับนัดที่เจอบิเลเฟลนะครับ สองหนึ่ง นะครับก่อนนั้นก็ไม่ชนะเลยในเกมเยือนนะครับสำหรับไมซ์นะครับ นัดนี้สตุตการ์ดนะครับตัวหลักเจ็บเยอะนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเอนโซมิโลนะครับโมโมซิเซ่นะครับซาซ่าคาเลซิสนะครับลิเลียนเอ็กลอฟนะครับอันนี้แค่บางส่วนนะครับอ่าก็มีประมาณ หกเจ็ด คนนะจริงอ่ารวมถึงต็อกกีคูลิบาลีนะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนทาง คูลิบาลีนี้น่าจะได้ลิวัส วามัน จิตุก้าฟุนดูนะครับ โอมามาซูและก็คริสฟูริสนะครับ สามคนนี้น่าจะหายเจ็บและกลับมาช่วยทีมได้อยู่ทดแทนตัวที่บาดเจ็บ ข้างต้นนะครับ ทางไมซ์นะครับทางไมซ์เองก็มีผู้เล่นที่ ตัวหลักที่ลงไม่ได้เยอะไม่แพ้กันนะครับมีโดมินิกคอร์นะครับนิคลาสทาวเวอร์นะครับเจเรมายาเซนจูสนะครับและก็อันเดอร์สันคูโลกี้นะครับที่เจ็บนะครับรวมถึงสเตฟานเบลนะครับที่ติดโทษแบนนะครับแต่ทางเบลเนี่ยจะมีเดวิด เนเมสนะครับมาลงแทนได้แทนเบลได้นะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับที่แพ้มาสามนัดรวดในลีกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมซ์นะครับ ที่ไม่แพ้ใครเลยในลีกมาสี่นัดติดนะครับนัดนี้ค่อนข้างลำบากกับทางเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับเนื่องจากฟอร์มที่ย่ำแย่ในลีกแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เจ็บเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะได้ทางฟุนดูนะกลับมาช่วย กลับมาช่วยทีมนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไมซ์ดูดีขึ้นมากนะครับนัดนี้คาดว่าไมซ์นะครับน่าจะกลับมาล้างแค้นสตุ๊ตการ์ดในบ้านจากที่เคยแพ้ไปเมื่อต้นปีนะครับผม ก็คู่ของสตุ๊ตการ์ดและไมซ์น่าจะประมาณนี้นะครับ คู่ต่อมานะครับ กายารีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับผมคู่นี้เตะกัน ดึกไปอีกนิดนะครับตีสองสี่สิบห้าเวลาบ้านเรานะครับผมทั้งคู่นะครับอ่าเป็นทีมจากโซนท้ายตารางนะครับก็เป็นทางกายารีเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับสิบเก้าแล้วก็เป็นทางอ่าซาแลนิตาน่านะครับ อ่าอยู่อันดับเว้ยนะครับทั้งคู่มีเจ็ดแต้มเท่ากันนะครับผม ผ้าทั้งคู่นะสี่นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนะครับเป็นทางเจ้าบ้านกายารีนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไปสามนัดทาง ซาแลนิตาน่าเนี่ยเก็บไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมโดยนัดล่าสุดที่เจอกันก็ตั้งแต่โน่นแล้วปี สองพันสิบหก นะครับเป็นกายารีเก็บชัยชนะในบ้านไป สามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านกายารีนะครับกายารีสิบนัดล่าสุด ดูไม่ได้เลยนะครับชนะไปแค่นัดเดียวแพ้หกเสมอสามนะครับนัดล่าสุดดูดีขึ้นมาหน่อยบุกไปอ่าเยือนซัสซาโลครับเสมอกัน สองสอง นะครับเกมรับในบ้านของกายารีเนี่ย ชนะไปครั้งเดียวครับที่เหลือสองครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้นะครับแพ้อาตาลันตาและก็โรม่านะครับก็ถือว่าดู ค่อนข้างแย่สำหรับเกมในบ้านของกายารีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนนะครับทีมเยือนซาลานิตาน่านะครับสิบนัดล่าสุดก็ไม่ต่างจากกายารีเท่าไหร่นะครับแพ้เจ็ดชนะ ดีกว่านัดหนึ่งนะครับชนะสองครั้งเสมอหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชามโดเรียนะครับแพ้ไป สองศูนย์ ในบ้านนะครับทางเกมเยือนของซาลานิตาน่าเนี่ย ก็ ชนะแค่ครั้งเดียวในเจอเอซีเวนิชนะครับก็ครั้งล่าสุดบุกไปหาลาซิโอก็แพ้ลาซิโอไป สามศูนย์ ครับก็เกมเยือนของ ชาแลนิตาน่าก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทางเจ้าบ้านกายารีนะครับนัดนี้ไม่มีมาโก้ร็อกนะครับไม่มีเซบาสเตียนวาลูเคียววิกส์นะครับไม่มีดาเมียเซเตอร์แล้วก็ริคาโดลาติเนตตินะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับแต่ เป็นซึ่งเจ็บจากนัดก่อนๆแล้วนะไม่ใช่นัดล่าสุดนะครับซึ่งนัดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ผู้เล่น เจ็บที่กล่าวมานะครับแต่ก็สามารถเสมอกับซัสซาโลได้ก็ถือว่าเรื่อง ตัวเล่นที่ตัวเล่นหลักที่บาดเจ็บก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับกายารีนะครับ ทางทีมเยือนนะครับซาเลนิตาน่านะครับตอนนี้จะไม่มีอันโตนิโอโซนะครับเฟเดริกเวเซลลี่นะครับมาเตโอรุเจรีแล้วก็ฟรองก์ ริเบริเบรี่นะครับที่เจ็บจากนัดล่าสุดนะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับปัจจุบันกายารีครับฟอร์มแย่นะครับก็ไม่ต้องบอกนะครับอยู่อันดับสิบเก้าคือรองบ๊วยในลีกนะครับซึ่งฤดูกาลนี้พวกเขาชนะไปแค่นัดเดียวนะครับจากในลีกนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาเลนิตาน่านะครับซึ่งก็ ที่มีแต้มเท่ากันนะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับก็บ๊วยเลยต่างกันแค่ประตูได้เสียนะครับโดยทีมหลังฟอร์มก็แย่ไม่แพ้กันนะครับแพ้มาสามนัดติดแล้วนะยังทำประตูไม่ได้สักประตูเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญของทั้งสองทีมนะครับเนื่องจากทั้งคู่ก็ น่าจะต้องการชัยชนะนะครับเพื่อหนีจากโซนตกชั้นนะซึ่งสถิติการพบกันของทั้งสองทีมที่ผม โชว์ให้ผู้ผู้ฟังผู้ดูเห็นเมื่อตอนต้นคลิปมันก็อาจจะอ้างอิงอะไรมากไม่ได้นะครับเนื่องจากการพบกันครั้งล่าสุดก็เมื่อปี สองพันสิบหก นู่นเลยนะครับท่านี้ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมที่ขาดตัวหลักพอๆกันก็คงจะจัดเต็มจัดหนักใส่กันอย่างเต็มที่นะครับเพราะคงไม่มีใครยอมใครซึ่งคาดว่าผลคาดว่าน่าจะเสมอนะครับเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดี ดีเดอะไรก็ทั้งสองทีมนะน่าจะแบ่งกันไปอ่าคนละแต้มนะครับสำหรับกายารีและก็ซาเลนิตาน่าในนัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับอ่าเปิดบ้านรับการเยือนของกรานาดา ซี เอฟ นะครับ อ่าคู่นี้เป็น อยู่ในศึกลาลิก้านะเตะดึกหน่อยเวลาตีสามเวลาบ้านเรานะครับ อัปเดตตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับก็เป็นบิลเบานะครับอันดับแปดเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการเยือนของกรานาดานะครับอยู่ใกล้โซนตกชั้นเลยนะครับอันดับสิบเจ็ดมีสิบเอ็ดแต้มนะครับแต้มห่างกันแปดแต้มนะครับ สิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะก็เป็นทางบิลเบานะครับที่เก็บชนะได้เหนือกว่าไปนัดหนึ่งนะครับก็ชนะห้านะครับทางกรานาดาชนะไปสี่ครั้งนะครับเสมอหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดในปีนี้เองเมื่อเดือนมีนาคมไปทางบิลเบาเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรานาดานะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ สองหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของบิลเบานะครับชนะสามเสมอห้าแพ้สองก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแพ้ไปแค่สองนัดหนักไปทั้งเสมอสำหรับบิลเบานะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเลบันเต้นะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผมเกมในบ้านของบิลเบาอ่าก็ถือว่ากลางๆนะครับนัดล่าสุดแม้จะแพ้คาดิสแต่ อ่า สถิติห้านัดเนี่ย ก็แพ้ไปแค่ให้คาดิสแค่ครั้งเดียวครั้งล่าสุดนะครับก่อนนั้นก็ เรียกว่าแทบไม่แพ้เลยสำหรับเกมในบ้านของบิลเบานะครับ เรามาดูทีมเยือนสิบนัดล่าสุดของกรานาดานะครับชนะสามเออชนะสองเสมอสามแพ้ห้านะครับก็ถือว่าค่อนข้างแย่สำหรับทีมเยือนกรานาดานะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดโดนเรอัลมาดริดถล่มคาบ้านไป สี่หนึ่ง นะครับทางเกมเยือนของกรานาดาเนี่ย ก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดไปเยือนเอสปันยอนก็แพ้นะครับผมก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีสำหรับเกมเยือนของกรานาดานะครับ อ่า ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้ บิลเบานะคนเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไม่มียูริ เบชิเช่นะครับดาวินี่วิเวียนนะครับเปรูโนลัสโกอินนะครับอาเซียบิยาลิเบ้นะครับที่อาจจะเจ็บยาวไปถึงสิ้นปีนะครับผมกรานาดานะครับนัดนี้กรานาดาไม่มีรายงาน นัดนี้กรานาดามีผู้เล่นที่ ไม่พร้อมลงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีรามอนโรดิเกสคิมิเนสนะครับที่ติดโทษแบนนะครับโดมิโกสดูอาร์ตนะครับหลุยมิลล่านะครับเนเดโลซานโนนะครับส่วนทางอิสมารีก็ไม่ฟิตสำหรับในนัดนี้นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้บิลเบา ที่ฟอร์มค่อนข้างฝืดนะครับยังไม่ชนะใครเลยมาสี่นัดติดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของกรานาดาที่ฟอร์มก็แย่เหมือนกันนะครับแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับซึ่งถ้าหากมองจากการพบกันล่าสุดในบ้านของบิลเบาซึ่งเขา ยังไม่แพ้ให้กับกรานาดาเลยในเกมในบ้านนะครับและนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทาง บิลเบาที่เก็บชัยชนะเหนือกรานาดาไป สองหนึ่ง นั้นนะครับ ก็คาดว่านัดนี้ทางบิลเบาก็ยังจะทำผลงานได้ดีในบ้านของเขานะครับก็น่าจะเก็บชัยชนะเหนือกรานาดาได้ไม่ยากสำหรับบิลเบานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายนะครับน้องนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของอองเช่ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่นี้เตะเวลาตีสามบ้านเราเท่ากับคู่ของบิลเบากับกรานาดานะครับ เดี๋ยวมาดูอัปเดตตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับน้องนะครับ ออยู่อันดับสี่นะครับมียี่สิบสี่แต้มนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอองเช่นะครับอยู่อันดับหกมียี่สิบเอ็ดแต้มแต้มห่างกันแค่สามแต้มนะครับผมก็ถ้าใครแพ้นัดนี้ก็เรียกได้ว่าอันดับเปลี่ยนเลยแน่ๆนะครับ สถิติสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับก็เป็นทางอองเช่นะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะสามนะครับ เสมอหกน้องชนะไปแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันในปีนี้ ในบ้านอองเช่เสมอกันไป สองสอง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านดูดีครับชนะหก เสมอศูนย์แพ้สี่นะครับนัดล่าสุดสะดุดนิดนึงครับบุกไปแพ้เบรสนะครับ สี่ศูนย์ สำหรับน้องเจ้าบ้านนะครับ ทางเกมรับของน้องเนี่ย โอ้ถ้าดูครับห้าครั้ง สี่ห้าครั้งล่าสุดเนี่ย <coughs> แทบจะไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็สามครั้งล่าสุดเนี่ยน้องไม่แพ้เลยเกมในบ้านนะครับแล้วเก็บคลีนชีทไปได้สองครั้งนะครับก็ถือว่า หลังๆมาเกมในบ้านของน้องก็ถือว่าโหดนะครับผม มาดูทางอองเช่นะทีมเยือนอองเช่สิบนัดล่าสุดนะครับชนะห้าเอ้ยชนะสองเสมอห้าแพ้สามนะครับก็ถือว่า ไม่ได้แย่สำหรับอ่าทางอองเช่นะครับ หนักไปทางเสมอนะครับนัดล่าสุดอองเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนของลอริยองนะครับชนะไป หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจมาให้อองเช่พอสมควรนะครับเกมเยือนของอองเช่นะครับ ห้าครั้งล่าสุดที่ไปเยือนนะครับอองเช่ทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับ ยังไม่ชนะเลยในเกมเยือนสำหรับอองเช่นะ นัดนี้นะครับน้องเจ้าบ้านนะครับมีตัวหลักที่เจ็บแค่คนเดียวนะครับคือเดเวอร์มาชัดโดนะครับผม <coughs> ส่วนทาง เวสลีย์เซสนะครับที่ฟื้นตัวแล้วตอนนี้กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับก็ไม่แน่ว่าจะ อาอาจอาจจะลงช่วยทีมในนัดนี้ได้หรือเปล่าครับสำหรับน้องนะครับผมทางอองเช่นะครับทีมเยือนนัดนี้ไม่มีรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บเลยถือว่าพร้อมมากนะครับก็จะมีสะดุดนิดหน่อยก็แค่ผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างปอลเบนาโดนี่นะครับซึ่ง อา อาจจะยังไม่ฟิตนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็มีผู้รักษาประตูสำรองที่ฟิตพร้อมรอเปลี่ยนตัวอยู่แล้วสำหรับอองเช่นะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้น้องนะครับทีมอันดับสี่เปิดรับการเยือนของอองเช่ทีมอันดับหกโดยทั้งสองทีมนะครับมีแต้มห่างกันแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับหากว่าอองเช่นะครับชนะในนัดนี้ทีมเยือนนะชนะนะก็จะขยับขึ้น top four อย่างแน่นอนครับส่วนทางน้องเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านเองก็ต้องพยายามรั้งตำแหน่ง top four ของเขาครับโดยอาจะพยายามไม่แพ้ในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับน้องเจ้าบ้านนะถึงแม้ว่าเจ้าบ้านน้องจะเพิ่งอา อาจจะบุกไปแพ้เบรสทีมอันดับ สิบสามถึงสี่ศูนย์ นะครับก็น่าจะน่าตกใจอยู่สำหรับเกมนัดนี้นะฮะแต่ว่าทางน้องนะครับช่วงช่วงหลังนะเกมในบ้านดีมากนะครับแทบไม่แพ้เลยนะก็สามนัดติดเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึงสองนัดนะครับซึ่ง รับการมาเยือนของทางอองเช่นะครับที่เกมเยือนของอองเช่นะครับได้ดีที่สุดก็แค่บุกไปเสมอนะครับแล้วก็โดยรวมผู้ผู้เล่นหลักๆของทั้งสองทีมก็ฟิตพร้อมนะครับนัดนี้คาดว่าทางน้องก็น่าจะยังรักษาฟอร์มในบ้านอันยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้แล้วก็เก็บสามแต้มรั้งตำแหน่ง top four ต่อไปนะครับสำหรับทางน้องนะ และนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับผมวันนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อน